วันนี้เราจะพูดถึงคำถามที่มีคนถามว่าจะกู้คืนจดหมายขยะใน Gmail ทำยังไง อันนี้เขาให้เขียนตอบ โอ้โห เขียนยากมากเลยพี่ถามสั้นนะแต่ตอบยาว <laughs> มันต้องยาวหน่อย เอาจดหมายขยะก่อน อธิบายสักนิดนึงเผื่อบางคนไม่เข้าใจจดหมายขยะคืออะไร อีเมลคืออะไรก่อนอีเมลคือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะเรามีอีเมลได้ไปตั้งอีเมลได้ไว้ในโลกอินเทอร์เน็ตไว้กับ Gmail เอ่ย Hotmail เอ่ย Yahoo อะไรเนี่ยคุณทำไว้ปั๊บเนี่ย ก็สามารถส่งจดหมายเป็นอิเล็กทรอนิกส์เป็นตัวหนังสือเป็นภาพเป็นอะไรเนี่ยส่งไปให้คนที่คุณรู้จักได้ถ้าแลกเปลี่ยนอีเมลกันอันนี้เป็นช่องทางแต่ว่าการส่งอีเมลหากันเนี่ย บางครั้งก็จะมีพวกสแปมพวกน่ารำคาญพวกส่งจดหมายอะไรก็ไม่รู้น่ารำคาญมาชวนเราทำอะไรก็ไม่รู้จนโอ้ย ของพวกเนี้ย ทางเมลเนี่ยเขาก็จะมีตัวกรอง ตัวกรองเป็น AI กรองว่าอีที่ส่งมาเนี่ยนะมันเป็นจดหมายที่น่ารำคาญไหมเป็นพวกหลอกขายของไหมหลอกเอาตังค์ไหมอะไรเงี้ยเขาก็จะมี AI คอยตรวจเพราะฉะนั้นมันก็จะตรวจว่าคำพูดแบบเนี้ย ตอแหลไม่ใช่หลอกลวงชัดๆพวกนั่นแหละนะเขาก็จะเอาไปไว้ในจดหมายขยะ เราก็ต้องคอยเข้าไปตรวจสอบเพราะบางทีเนี่ย AI มันก็เพี้ยนเหมือนกันพี่มันเพี้ยนมันก็เอาจดหมายดีๆของเราไปไว้ในถังขยะหน้าตาเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มีมันเขามาเกิดอย่างนั้นขึ้นก็เลยเกิดคำถามขึ้นตามมาว่าอ้าว แล้วถ้ามันเอาจดหมายดีๆเราไปไว้ในจดหมายขยะแล้ว เราจะไปเอาออกมาได้ยังไงเพราะว่าเมื่อจดหมายพวกนี้ไปอยู่ในจดหมายขยะปั๊บเนี่ยเขาจะมีเวลาให้คุณ30วันในการตรวจสอบว่ามันใช่ไหมถ้าไม่ใช่ให้กู้ซะถ้าใช่ ทิ้งไว้ก็ได้ไม่ต้องทำอะไรหรือถ้าคุณไม่ดูเลยภายใน30วันมันจะลบทิ้งก็เกิดคำถามขึ้นแล้วจะกู้มันออกมายังไงอันนี้เราก็ต้องเข้าไปอันนี้ของ Gmail นะจ๊ะของอื่นๆ ไม่ได้ทำไม่ได้ใช้โอ้โหถ้าให้ใช้นี่ยาวเลยนะพี่ไม่เคยใช้เอาที่ใช้กันแล้วกันเอา Gmail เพราะยังไงไงต้องมีแน่นอนถ้าใช้ Android ไม่ใช้ Gmail นี่มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าไม่ใช้ Gmail เข้า Google Play ไม่ได้เลยมาเราไปดูในเมลของเรา เมื่อเข้าในเมลแล้วจดหมายขยะมันอยู่ตรงไหนคำถามอยู่ตรงนั้นก่อนแล้วก็ไปที่ขีด3ขีดมุมซ้ายด้านบนตรงนี้กดลงไป กดจึ๊ก เราก็จะเห็นนี่อันเนี้ยจดหมายขยะจดหมายขยะนะเราก็เข้าไปในจดหมายขยะจึ๊ก โอ้ก็จะมีอีเมลอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะไรก็ไม่รู้ ผมจะบอกพี่ว่าไม่ได้กินผมหรอกทำไม อ่านไม่ออก <laughs> บางทีหลอกแค่ให้ตุ้งให้ตังอะไรคืออ่านไม่ออกไม่เข้าใจ <laughs> เพราะฉะนั้นโอกาสจะหลอกเรากินตังเราไม่มีเพราะอ่านไม่ออกกู้ยังไงกู้ยังไงอันนี้เนี่ยมันจะมีอยู่3วิธีนะมี3วิธีเอาวิธีแรกก่อนวิธีแรกเนี่ยนะก็ อย่างแรกเลยคือแตะค้างไอ้ตรงอีเมลที่เราคิดจะกู้แกะค้างไว้นะแตะค้างจึก มันก็จะติ๊กถูกขึ้นมาเห็นไหมอันนี้คุณจะกู้กี่อันคุณก็ติ๊กเลยนะติ๊ก2อัน3อัน4อัน5อันได้ไม่ได้อ่าน ติ๊กด้านหน้า ไปติ๊กตรงนี้มันอ่านเลยเอาติ๊กตรงนี้มันจะได้ติ๊กถูกติ๊กถูกติ๊กถูกนะสมมุติเฉยๆเอาอ่านเดียวพอเหอะอย่าไปเอาอะไรอ่านเลย มาแล้วจากนั้น เราก็ไปที่จุด3จุดมุมขวาด้านบนตรงนี้กดลงไป อันแรกเลยคือย้ายไปที่เห็นไหมย้ายไปที่ย้ายไปที่เอาแบบแรกก่อนนะเอาแบบแรกย้ายไปที่กดจึกลงไปเขาก็จะให้คุณเลือกว่าคุณจะย้ายไปที่ไหนเราอยากให้มันไปอยู่ในกล่องจดหมายเราก็แตะไปในกล่องจดหมายเราไม่ได้เอาไปที่อื่นหรือจะเอาไปที่อื่นก็ตามใจมันก็จะมีที่คุณสร้างไว้เป็นโฟลเดอร์อะไรเยอะแยะนะไม่รู้ว่าแตะไปก่อนไปกล่องจดหมาย มันก็จะไปอยู่ในกล่องจดหมายนะเราก็กดย้อนกลับก็ได้หรือจะไปแตะหากล่องจดหมายก็ได้กดย้อนกลับไปไกลโอ้ยไม่ใช่โอเคย้อนกลับเอาปุ่มย้อนกลับเราก็ออกมาที่กล่องจดหมายคุณก็จะเห็นว่าอีเมลเนี้ยมันมาอยู่ตรงนี้เห็นไหมนี่มันก็มาอยู่ตรงนี้แล้วโอเคไหม ประมาณนี้อีกแบบหนึ่งก็คือไปที่เดิมไปที่จดหมายขยะเหมือนเดิมจึกแล้วก็จดหมายขยะปั๊บนะอีกแบบหนึ่งก็เหมือนกันแตะค้าง มาแล้วมันจะติ๊กถูกขึ้นมาคุณก็จะเอากี่อันคุณก็เหมือนเดิมนะอีกอันหนึ่งก็คือนี่จุด3จุดมุมบนเหมือนเดิมกดลงไป แล้วคุณจะเห็นว่าบรรทัดล่างสุดนี่บรรทัดล่างสุดนะนี่อันนี้เลยพี่ รายงานว่าไม่ใช่จดหมายขยะมันต่างกับแบบแรกยังไงแบบแรกคือเรากู้ออกจากกล่องที่มันเป็นจดหมายขยะเฉยๆคือเอาขึ้นมาเอาไปไว้ในกล่องจดหมายเฉยๆไม่ได้บอกอะไรแต่ว่าถ้าเรากดคำว่ารายงานว่าไม่ใช่จดหมายขยะ ทาง Gmail เขาก็จะบันทึกเอาไว้เป็น AI บันทึกว่าไอ้จดหมายแบบนี้ไม่ใช่ขยะพี่มันไม่ใช่และอีเมล address อันเนี้ยไม่ใช่คนที่ส่งจดหมายขยะคือถ้าเป็นอีเมล เขาเรียกอะไรคนที่เรารู้จัก ส่งมาอย่างเงี้ยแล้วมันรายงานว่าเป็นจดหมายขยะอย่างเงี้ยถ้าเรากดรายงานว่ามันไม่ใช่จดหมายขยะต่อไปคนคนนั้นน่ะส่งอีเมลอะไรมาเนี่ยมันก็จะมาอยู่ในกล่องจดหมายมันก็จะไม่เป็น จดหมายขยะอีกต่อไปถ้าเราไม่ได้กดรายงานแบบนี้โอกาสที่มันจะ เอามาไว้ในนี้อีกกับคนที่ส่งมาอันเนี้ยอีเมลเนี่ยที่ส่งมาเนี่ยนะส่งมาอีกก็อาจจะมาลงจดหมายขยะอีกส่งมาอีกก็ลงจดหมายขยะอีกได้อันนี้มันเป็นไปได้เพราะว่า เราไม่ได้รายงานเขาไงอันนี้รายงานซะต่อไปมันก็จะกดเลยก็ได้ไม่ใช่จดหมายขยะปั๊บมันก็จะไปที่แล้วก็จะมีให้เราเลิกทำได้นะอันนี้กดผิดมือลั่นนี่กดเลิกทำได้ แล้วเราก็กดย้อนกลับออกมาเราก็จะเห็นว่านี่จดหมายอีเมลเนี่ยมันก็จะมาอยู่ข้างนอกเห็นไหมมันจะมาอยู่ข้างนอกนะอันเนี้ยก็เป็นการรายงานกับทาง อีเมลของ Gmail ว่าอันนี้ไม่ใช่จดหมายขยะนะอันนี้เราก็ควรจะ ควรจะทำอ่ะเอาง่ายๆถ้าเป็นคนที่เรารู้จัก เป็นอะไรที่เรารู้จักที่เราคิดว่าเขาส่งมาเนี่ยมันไม่มีทางเป็นจดหมายขยะแน่นอนก็กดรายงานว่าไม่ใช่จดหมายขยะต่อไปมันก็จะไม่เอาไปไว้ ในจดหมายขยะอีกโอเคไหมอันนี้อีกแบบหนึ่งโอเค แล้วมันก็เกิดคำถามขึ้นแล้วเรามือลั่นนะกดออกมาเนี่ยนะ มันจดหมายขยะพี่จดหมายขยะก็แตะเลยครับแตะค้างไว้เหมือนเดิมแตะค้างไว้เอาเดี๋ยวไม่ใช่ แตะค้างข้างหน้าลืมไปแตะตรงนี้มันเลยอ่านแตะข้างหน้านี่ให้มันถูกขึ้นมาเราแตะ2อันเลยแล้วเราก็ไปแตะที่มุมบน3จุดด้านขวาเหมือนเดิมกดลงไป แล้วเราก็จะเห็นคำว่าเหมือนเดิมแหละย้ายไปที่ <laughs> ย้ายไปไหนและก็รายงานว่าเป็นจดหมายขยะเราก็กดรายงานว่าเป็นจดหมายขยะเหมือนเดิมให้มันเอาไปไว้ในจดหมายขยะเห็นไหมมันก็จะกลับไปอยู่ที่จดหมายขยะเหมือนเดิมหรือเราจะเลิกทำก็ตามใจอันนี้เนี่ยเวลาอีเมลที่มันอยู่ในกล่องจดหมาย แล้วเราคิดว่ามันเป็นสแปมน่ารำคาญหลอกตังอะไรเงี้ยไอ้พวกทำหาการทำมิจฉาชีพอะเราอ่านแล้วมิจฉาชีพเราก็กดเป็นรายงานเป็นจดหมายขยะได้ต่อไปทาง Gmail AI เขาก็จะบันทึกว่าอีเมลแบบนี้มันเป็นจดหมายขยะนะ ให้เอาไปไว้ในจดหมายขยะได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ประมาณนี้อีกแบบหนึ่งอันนี้แบบสุดท้ายเอาแบบสุดท้ายนะเราก็ไปที่จุด3จุดไปหาจดหมายขยะเหมือนเดิม แล้วเราก็จดหมายขยะปรับ อันเนี้ยเป็นการตั้งค่านะอันเนี้ยตั้งค่าของคุณละ อันนี้เป็นลักษณะการตั้งค่าคือมันเอาความว่องไวอ่ะคือใช้การปัดก็ถ้าคุณไปตั้งค่าไปดูย้อนหลังเอาจะมีเรื่องการปัดปัดซ้ายปัดขวาให้เราเลือกเป็นอะไรอันนี้เนี่ยเราปัดได้เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมถ้าเราปัดไปทางนี้มันจะลบเพราะคุณจะเห็นถังขยะสีแดงๆปรากฏขึ้นมาโอเคไหมเวลาคุณลากนิ้วไปทางขวามือคุณเนี่ยนะมันจะลบ อันนี้ผมตั้งไว้นะเป็นแบบนี้ถ้าลากนิ้วมาทางซ้ายเขาจะให้เลือกว่าเราจะเอาไปไว้ที่ไหนโอเคไหมอันนี้เลือกเอาไว้ไว้ที่เราก็สามารถปัดอย่างนี้ได้อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งก็คือปัดปั๊บเขาจะให้คุณเลือกเลยว่าคุณจะเอาไปไว้ที่ไหนเช่นเอาไปไว้กล่องจดหมายเอาไปไว้ตรง อะไรสารพัดที่คุณตั้งไว้อะนะช่างมันเถอะแต่เรากดยกเลิกเพราะเราไม่ได้ใช้งานด้านนี้กดออกไปแค่ทำให้ดูเฉยๆอันนี้ก็เป็น3วิธีการผมมีอยู่3วิธีคุณไปเลือกใช้เอาก็แล้วกันอธิบายซะละเอียดเลย เดี๋ยวจะไม่เข้าใจคนที่เข้าใจแล้วก็เข้าใจไปนะ เผื่อคนไม่เข้าใจด้วยสิคนไม่เข้าใจก็ต้องอธิบายเยอะหน่อยไม่เข้าใจแล้วก็จะบอกว่ายาวไปไม่ยาวหรอกพี่อันนี้สั้นไปเลยบอกให้แต่เราคนไม่เข้าใจเนี่ยบางคนว่าฟังจนจบแล้วก็ยังไม่เข้าใจฟังซ้ำเลยพี่อะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนั้นอันนี้ก็เป็นวิธีลบ จดหมายขยะกู้จดหมายขยะกู้ทั้งสองแบบเลยกู้ยังไงประมาณนี้พอละจบเลิกโอเค น่าจะเข้าใจแล้วล่ะ ครบถ้วนบริบูรณ์แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ